คุณคิดว่าคุณรู้จักชีวิตของผู้หญิงธรรมดา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เธอเดินเข้ามาในโลกของซีอีโอผู้เย็นชา และทันใดนั้น ความมืดที่ไม่มีใครเห็นก็กำลังเข้ามาใกล้ ใครจะรอด ใครจะอยู่ คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ แสงไฟในล็อบบี้บริษัทส่องสะท้อนกระจกจนแสบตา อากาศเย็นจัดจากเครื่องปรับอากาศปะทะผิวจนขนลุก เสียงส้นรองเท้าของพนักงานดังสะท้อนตามพื้นหินอ่อน และทุกสายตาหันมามองเมื่อประตูเปิดออก คีริน ซีอีโอผู้เย็นชา ผู้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่า เขาไม่ต้องการความวุ่นวายจากผู้หญิง เดินออกมาช้าๆด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ แต่ทันทีที่เขาเห็นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์ เขาหยุดกระทันหันจนบรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดหายใจ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมากับลม และเสียงกระซิบของพนักงานดังแผ่วเหมือนคลื่นกระทบฝั่งไกล หญิงสาวคนนั้นชื่อมีรา ชุดของเธอเป็นเพียงเสื้อเชิ้ตสีขาวซีดกับกระโปรงยาวเรียบธรรมดา แต่ดวงตาเธอสั่นไหวเหมือนหวาดกลัวบางสิ่ง มือที่กุมกระเป๋าใบเล็กไว้แน่นจนข้อขาว คีรินจ้องเธอ ความตึงเครียดก่อตัว หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ สายตาทุกคนเฝ้ามองเหมือนกำลังรอการระเบิดของสถานการณ์ มีรากลืนน้ำลาย เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจนท่ามกลางความเงียบ เธอเงยหน้าช้าๆ แสงไฟสะท้อนบนแก้มที่แดงเล็กน้อยจากความอาย คีรินยื่นมือไปหาเธอ ช้า มั่นคง จนพนักงานหลายคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ มือเธอสั่นเมื่อปลายนิ้วสัมผัสมือของเขา ความอุ่นแผ่ซ่านขึ้นตามแขน เหมือนกระแสไฟฟ้าที่ทำให้เธอหายใจติดขัด และทันใดนั้น เสียงประตูด้านหลังดังปังอย่างรุนแรง ลมพัดแรงเข้ามาจนเอกสารถูกปลิวฟุ้งกลางอากาศ คีรินหันขวับไปมอง แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวในเสี้ยววินาที มีรารู้สึกได้ถึงแรงดึง ไม่รู้ว่าเขาดึงเธอเพื่อปกป้อง หรือเพราะสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้กำลังทำให้เขาไม่อาจปล่อยมือเธอได้ และก่อนที่เธอจะเอ่ยคำใด เสียงฝีเท้าที่เร่งรีบดังขึ้นจากทางเดินด้านข้าง หนัก เร็ว เหมือนกำลังไล่ล่าบางอย่างตรงมาทางพวกเขา เสียงฝีเท้าที่เร่งรีบใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แรงกดดันในอากาศหนาแน่น จนมีราหายใจไม่สะดวก กลิ่นฝุ่นจากเอกสารที่ปลิวว่อนยังลอยวนอยู่ ผสมกับบรรยากาศตึงเครียดที่กดทับซ้ำกันเป็นชั้นๆ คีรินขยับตัว ใช้ร่างสูงของเขาบังเธอไว้ เงาร่างเขาทาบลงบนตัวเธอราวกับเกราะป้องกัน ทั้งที่คนอย่างเขาไม่เคยยอมปกป้องใครแบบนี้มาก่อน มีรามองต้นคอเขา เห็นเส้นเลือดเต้นจังหวะเร็ว เหมือนเขากำลังข่มใจไม่ให้แสดงความหวาดกลัว หรือไม่ให้เธอเห็นบางอย่างที่เขาไม่อยากเปิดเผย เสียงฝีเท้าหยุดลงกระทันหัน เงาใหญ่ทอดยาวบนพื้นหินอ่อน ยาวจนเกือบซ้อนทับเงาของทั้งสอง พนักงานหลายคนยืนแข็งทื่อ บางคนหันหน้าหนี บางคนกลืนน้ำลายจนได้ยินเสียงชัดเจน เหมือนทุกคนรู้ว่าเงานั้นเป็นของใคร และการปรากฏตัวของเขาไม่เคยนำข่าวดีมาเลย มีราหลุบตาลง ปลายนิ้วเธอสั่นจนรู้สึกได้ถึงแรงไหวของหัวใจ กลิ่นน้ำหอมของคีรินที่คละเคล้ากับกลิ่นกระดาษเปียกเหงื่อทำให้เธอเวียนหัวเล็กน้อย แต่แรงบีบที่มือยังมั่นคงไม่ปล่อย ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในมุมมอง ร่างสูงใหญ่ สายตาคมวาวเหมือนคนที่ซ่อนความโกรธไว้ลึกๆ สูทสีดำของเขาเต็มไปด้วยหยดน้ำฝน และเขาเดินตรงเข้ามาราวกับมีเป้าหมายเดียว คิรินหรี่ตา เสียงเขาต่ำจนแทบกลายเป็นคำรำพึง นายมาตรงนี้ทำไม ชายคนนั้นไม่ตอบ สายตาเขาเลื่อนไปที่มือของคีริน มือที่ยังจับมีราไว้แน่น อย่างกับเขาไม่ยอมให้ใครแย่งเธอไป มีราขยับเท้าหนึ่งก้าวถอยหลัง แต่คีรินดึงกลับเข้ามาใกล้กว่าเดิม จนไหล่เธอเกือบชิดกับหน้าอกเขา เสียงลมหายใจของเขาหนัก และใกล้จนเธอรู้สึกถึงความร้อนจากร่างกาย และทันใดนั้น ไฟบนเพดานกระพริบ แสงวาบทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงกรีดเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของล็อบบี้ ไฟดับวูบทั้งชั้น เหลือเพียงเสียงหอบหายใจ เสียงฝีเท้าที่เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง และความมืดที่กลืนทุกสิ่งอย่างรวดเร็ว มีรารู้สึกถึงมือคีรินที่กระชับแรงขึ้น นิ้วเขาเย็น แต่แรงกดนั้นมั่นคงจนเธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงกับที่ ในความมืดสนิท เสียงหนึ่งดังใกล้ข้างหูเธอ เสียงทุ้มต่ำและไม่ใช่ของคีริน เขาไม่ควรพาเธอกลับบ้านวันนั้น คำพูดนั้นทำให้สันหลังเธอเย็นวาบ หัวใจเต้นกระแทกเหมือนจะหลุดออกจากอก และเธอเริ่มเข้าใจช้าๆ ว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปในบางอย่างที่อันตรายมากกว่าที่คิด ความมืดในล็อบบี้เหมือนกดทับทุกอย่างให้เงียบสนิท เสียงหอบหายใจของมีราและคีรินเป็นจังหวะเดียวกัน แต่เหนือเสียงนั้น ยังมีเสียงอีกอย่างที่แทรกเข้ามา เบาๆแต่ชัดเจนจนทำให้หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้น เธอไม่เหมาะกับที่นี่ เสียงนั้นขมุกขมัว เหมือนลึกลงมาจากรอยแผลเก่าๆ และทุกคำพูดเหมือนทิ่มแทงลงบนความรู้สึกของเธอ คีรินยังคงกุมมือเธอแน่น แต่ร่างเขาเริ่มตึง เหมือนกำลังรับรู้ถึงอันตรายที่เธอไม่เห็น สายตาของเขาล่องลอยไปทางมุมหนึ่งของห้อง จ้องอะไรบางอย่างที่มีราไม่สามารถมองเห็น มีราอยากจะถาม อยากจะร้องออกมาด้วยความกลัว แต่ปากของเธอเหมือนถูกแช่แข็ง คำพูดติดคอ หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ทันใดนั้น เงาดำปรากฏขึ้นข้างๆ ใหญ่ กว้าง และเคลื่อนไหวรวดเร็วจนเกือบกลืนทุกแสงที่เหลืออยู่ มีราแทบกรีดร้อง แต่คีรินยืดตัวขึ้น ยืนกั้นระหว่างเธอกับเงานั้น มือเขาสั่นเล็กน้อย แต่เขาไม่ปล่อยเธอ สายตาเขามีทั้งความโกรธ และความกลัวที่ถูกซ่อนลึกไว้ เหมือนเขารู้ว่าไม่ว่าตัวเขาจะทำอะไร บางอย่างได้เข้ามาในชีวิตของพวกเขาแล้ว เสียงฝีเท้าของสิ่งที่อยู่ในเงาดังใกล้เข้ามา ดังก้องตามผนัง สะท้อนเหมือนกำลังหั่นหัวใจทุกคนในห้อง มีรารู้สึกได้ถึงแรงดึง แรงดึงที่ไม่ใช่แค่ทางกาย แต่เป็นแรงดึงทางจิตใจ เหมือนมันพยายามดึงเธอเข้าไปในความมืด คีรินโน้มตัวลงมาข้างหูเธอ เสียงเขาต่ำแต่ชัด อย่ากลัวฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหน มีราพยายามพยักหน้า แต่ตัวเธอสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะความไม่แน่ใจ ความรู้สึกสับสนระหว่างความปลอดภัยและอันตรายที่รอบตัว เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ บรรยากาศร้อนขึ้นจนเหงื่อผุดตามหน้าผาก แม้จะเป็นกลางคืนที่เย็นจัด กลิ่นฝุ่นเถ้าคาร์บอนและกลิ่นเหงื่อผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก แล้วในชั่วพริบตา เงานั้นหยุด ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนโลกหยุดหมุน และสายตาของทุกคนจ้องไปที่จุดเดียว คีรินยังคงยืนตรง มือยังจับมือมีราแน่น แต่สายตาเขาเปลี่ยน จากความโกรธเป็นความระแวดระวัง และทันใดนั้น มีรารับรู้ได้ชัด ว่าอันตรายนี้ไม่ได้เป็นเพียงเงา แต่เป็นสิ่งที่ตามมาเพื่อล้มล้างทุกสิ่งที่เธอและเขาเคยรู้จัก เสียงลมหายใจของเธอและเขาเป็นจังหวะเดียว หัวใจทั้งสองเต้นพร้อมกัน แต่เสียงหัวใจของเธอเหมือนจะดังเกินไปในความเงียบสนิทนั้น และเธอเริ่มเข้าใจ ว่าตั้งแต่วันนั้น ทุกอย่างในชีวิตของเธอ ทุกความรักทุกความปลอดภัย อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทันใดนั้น แสงไฟกลับมา แต่ไม่เหมือนเดิม มันสว่างจ้าเกินไป สะท้อนเงาของสิ่งที่อยู่มุมหนึ่งของล็อบบี้ และทำให้เธอมองเห็นมันชัดเจนที่สุด สิ่งนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็มีรูปทรงบางอย่างที่คล้ายมนุษย์ ดวงตาสีดำสนิทจ้องมาที่เธอ นิ่ง ไร้ชีวิต แต่เต็มไปด้วยความโหยหาที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีราหันไปมองคีริน เขายืนตรงเหมือนภูเขา แต่ข้างในของเขา เธอเห็นความกลัวบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกคนในล็อบบี้เงียบ เหมือนทุกสิ่งหยุดหมุน และในใจมีรา รู้ว่า ไม่มีใคร จะสามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ง่ายๆ เธอสูดลมหายใจลึก มือยังถูกจับแน่น แต่หัวใจเต้นแรงจนเธอรู้สึกถึงแรงดึงจากความมืดตรงหน้า และเธอรู้ว่า คืนนี้ ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าอยากฉันสามารถต่อให้ยาวเป็นบทใหญ่ เต็มๆแบบนิยายที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดระเบิดของเรื่องได้เลย คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม แสงไฟที่กลับมาดว่างอีกครั้งไม่ได้นำความสบายใจมาให้ แต่กลับทำให้เงาดำที่อยู่มุมห้องเด่นชัดขึ้น มันยืนอยู่ตรงมุมที่ไม่มีใครคาดคิด สูงเทียบกับเพดาน และเหมือนกำลังตรวจสอบทุกสิ่งรอบตัว มีราหันมองคีริน เห็นว่าเขายังคงยืดตัวตรง สายตาคมวาวจับจ้องไปยังเงานั้นอย่างไม่ละสาย แต่ภายในหัวใจของเขา มีบางอย่างสั่นไหว บางสิ่งที่เขาไม่เคยยอมให้ใครเห็น เสียงลมหายใจของมีราเริ่มหนัก เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังพยายามดึงเธอเข้าไปในความมืด มือคีรินที่จับมือเธอยังคงมั่นคง แต่แรงกดของเขาก็เพิ่มขึ้น เหมือนกำลังเตือนตัวเองให้แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องเธอ เราไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้นาน คีรินพูดเสียงต่ำ แต่ทุกคำเหมือนสะท้อนในใจของมีรา เหมือนเขารู้ว่าอันตรายที่เข้ามานั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และพวกเขาไม่สามารถใช้เหตุผลหรือคำพูดปกติรับมือได้ เงาดำเริ่มเคลื่อนไหว ช้า แต่หนักแน่น ทุกก้าวที่มันเดินพื้นหินอ่อนสั่นสะเทือน เหมือนแรงสั่นสะเทือนนั้นเข้ามาถึงกระดูกของมีรา หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่คีรินยังคงจับมือเธอแน่น สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงานั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความหวาดกลัวพร้อมกัน เหมือนเขารู้ว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญไม่ใช่แค่ความมืด แต่เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป มีราพยายามก้าวถอยหลัง แต่คีรินดึงเธอเข้ามาใกล้ แรงดึงนั้นไม่เจ็บ แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง เหมือนบอกเธอว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ปล่อยมือเธอ และทันใดนั้น เงาดำหยุด เหมือนหยุดหายใจ ทุกอย่างเงียบ จนมีราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน และในความเงียบนั้น เสียงทุ้มขมุกขมัวดังขึ้นอีกครั้ง เธอควรไม่เกิดมาในโลกนี้ มีราสะดุ้ง หัวใจเหมือนถูกกำปั้นทุบ แต่คีรินยังคงยืนตรง สายตาของเขาไม่ละจากเงานั้น และเขาพูดเสียงต่ำ เธอเป็นของฉันและฉันจะไม่ปล่อยให้ใครแตะต้องเธอ ทันใดนั้น แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และในแสงสลัว มีรามองเห็นเงานั้นชัดเจนขึ้น ดวงตาดำสนิท ไร้ชีวิต แต่เต็มไปด้วยความโหยหาที่ทำให้เลือดเย็น สิ่งนั้นก้าวเข้ามาใกล้ แต่คีรินก้าวออกมาขวาง ร่างสูงของเขาเหมือนเป็นกำแพง สายตาเขาเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่มีราไม่เคยเห็นมาก่อน แรงดึงจากเงาดำและแรงกดของคีรินชนกัน เกิดเป็นสนามพลังที่สั่นสะเทือนรอบตัว มีรารู้สึกได้ถึงความร้อนและแรงดัน เหมือนโลกกำลังพังทลาย แต่เธอกลับรู้สึกปลอดภัย เพราะมือเขายังจับมือเธอแน่น และสายตาของเขาบอกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ เสียงฝีเท้าและลมหายใจของสิ่งนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มีราเกรงตัว กลัวจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่คีรินกระชับมือเธอ ดึงเธอเข้าใกล้ตัว และกระซิบเสียงต่ำ เตรียมตัวให้พร้อมคืนนี้เราจะรู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ความมืด แสง และเงา รวมกันเป็นความตึงเครียดที่แทบหายใจไม่ออก และในวินาทีที่มีราสูดลมหายใจ เธอรู้ชัดเจน ว่าตั้งแต่วันนี้ โลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความรักความกลัวและความหวาดระแวง ทั้งหมดกำลังปะทุในคืนเดียว เงาดำก้าวเข้ามาใกล้ ร่างมันสูงใหญ่ และในแสงไฟที่สว่างพร่า มีรามองเห็นรายละเอียด เหมือนมีบางอย่างรอเธออยู่ บางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ และคีรินก็รู้เช่นกัน เขาเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง แต่มีรารู้ว่า บางสิ่งอาจไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆ ความตึงเครียดพุ่งสูง ลมหายใจของทุกคนเป็นจังหวะเดียว และทุกสายตาจับจ้องที่จุดเดียว มีราเกรงตัว แต่หัวใจเธอก็พร้อมรับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เธอพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญหน้ากับความมืด พร้อมกับคีริน ถ้าต้องการฉันสามารถต่อเป็นบทต่อไปยาวๆแบบสู่จุดระเบิดเต็มเรื่องที่ตึงเครียดยิ่งขึ้นจนถึงจุดช็อกสุดของเรื่องได้เลย คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม เงาดำหยุดอยู่ห่างจากคีริน และมีราเพียงไม่กี่ก้าว แต่บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกกดทับ เสียงหอบหายใจดังชัด แม้ในความเงียบสนิท มีราไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังพยายามดึงเธอเข้าหาเงานั้น แต่คีรินยืนตรง มือจับมือเธอแน่น เหมือนสัญญาไม่ให้เธอไปไหน เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ เสียงทุ้มลอยมาอีกครั้ง ต่ำจนสั่นสะเทือนใจ มีรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากคำพูด เหมือนมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นพลังที่กระแทกเข้าร่างกาย คีรินขยับเท้า ยืดตัวให้สูงขึ้น สายตาเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่มีรายังไม่เข้าใจ ฉันจะปกป้องเธอไม่ว่ามันจะเป็นอะไร เสียงเขาแข็งกร้าว เหมือนคำพูดนั้นสามารถตัดผ่านความมืดได้ เงาดำขยับอีกครั้ง ทุกก้าวหนักแน่น พื้นหินอ่อนสั่นสะเทือนตามแรงก้าว แสงไฟส่องเงาของมันยาวออกไป เหมือนจะกลืนทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว มีรารู้สึกถึงความเย็นไหลเข้าสู่กระดูก และหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหยุด แต่คีรินยังจับมือเธอแน่น ดึงเธอเข้ามาใกล้ ปกป้องราวกับร่างเขาเป็นกำแพงที่ไม่มีวันพัง ทันใดนั้น เงาดำนิ่งค้างอยู่ ลมหายใจหยุด ความเงียบกดทับทุกสิ่ง และมีรารับรู้ว่า มันกำลังรอ รอให้พวกเขาทำอะไรบางอย่าง หรือรอให้พวกเขาอ่อนแรง คีรินสูดลมหายใจลึก ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย ดึงมีราเข้ามาใกล้ แล้วกระซิบเสียงต่ำ จับมือฉันให้มั่นคืนนี้เราจะผ่านมันไปด้วยกัน มีรากำมือแน่น แม้หัวใจสั่นระริก แต่ความมั่นใจบางอย่างเกิดขึ้นในตัวเธอ เหมือนเขาเป็นจุดยึด จุดเดียวที่มั่นคงท่ามกลางความสับสนและความมืด และทันใดนั้น เงาดำเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง รวดเร็วเกินกว่าตาที่มองเห็นจะตามทัน มันพุ่งตรงมาที่พวกเขา พื้นหินสั่นสะเทือนแรงขึ้น ฝุ่นละอองปลิวฟุ้งในอากาศ เหมือนโลกกำลังล่มสลายรอบตัว คีรินผลักมีราไปข้างหลัง ตัวเขายืนตรงระหว่างเธอกับเงาดำ แรงดันจากมันทำให้เสื้อสูทของเขาเปียกชุ่มเหงื่อ แต่สายตาเขายังมั่นคง เหมือนท้าทายทุกอย่าง และมีรารู้ว่า แม้โลกทั้งใบจะพังพินาศ เขาก็จะไม่ปล่อยมือเธอ เงาดำหยุดข้างหน้า ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงมาที่พวกเขา และเสียงทุ้มลอยขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ควรมีชีวิตอยู่ และเขาไม่ควรอยู่ข้างเธอ มีราสะดุ้ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น แต่คีรินยืนหยัด มือยังจับมือเธอแน่น ดวงตาเขาแผดเผาเหมือนไฟ ความโกรธและความมุ่งมั่นผสมกันจนเกิดพลังบางอย่าง แล้วในพริบตา คีรินก้าวออกมาข้างหน้า แรงก้าวของเขาทำให้พื้นหินสั่น ร่างเขาเหมือนเปล่งพลังบางอย่างออกมา แสงจากไฟสะท้อนบนเสื้อสูทเหมือนเกิดสนามพลังปกป้องมีรา มีรารับรู้ถึงความอบอุ่นจากมือเขา และแรงดันบางอย่างจากร่างเขา มันทำให้หัวใจเธอมั่นคงขึ้น แม้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะน่ากลัว และมีความรู้สึกชัดเจนในใจ ว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้ยืนอยู่เพียงสองคน แต่เผชิญหน้ากับสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าตัวเอง เงาดำขยับอีกครั้ง รวดเร็วและหนักแน่น แต่คีรินก็ยืนหยัด ดวงตาเต็มไปด้วยไฟ เหมือนกำลังพูดกับมันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ยอมให้มันแตะต้องเธอ มีรารู้สึกถึงแรงดึงจากทั้งสองฝ่าย โลกเหมือนจะสั่นสะเทือน ฝุ่นละอองลอยเต็มอากาศ และเสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจน ในวินาทีนี้ มีราเข้าใจแล้ว ว่าคืนนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ไม่มีใครกลับไปสู่ชีวิตเดิมได้อีก และเธอพร้อมแล้ว ที่จะยืนหยัดข้างคีริน เผชิญหน้ากับความมืด และความลึกลับที่กำลังเข้ามาใกล้ ถ้าต้องการฉันสามารถต่อให้ยาวขึ้นไปจนถึงจุดระเบิดของเรื่องจริงๆแบบสุดช็อกและเต็มอารมณ์ได้เลย คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม แสงไฟกระพริบอีกครั้ง คราวนี้สว่างจ้าเหมือนแผดเผาทุกสิ่งรอบตัว เงาดำที่ยืนอยู่มุมห้องเผยโครงร่างชัดเจนขึ้น สูงใหญ่ ดวงตาดำสนิท และความมืดรอบตัวมันเหมือนมีชีวิต ราวกับพลังบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวจากภายใน มีรารู้สึกถึงแรงกดทับบนอก หัวใจเต้นรัวจนเกือบขาด แต่มือคีรินยังจับมือเธอแน่น แรงกดนั้นเป็นเหมือนจุดยึดทำให้เธอไม่ล้มลงกับความหวาดกลัวที่เข้ามา คีรินขยับตัว ยืนกางแขนกั้นระหว่างเธอกับเงาดำ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความมุ่งมั่น เหมือนประกาศให้โลกทั้งใบรู้ว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอไป เงาดำเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง รวดเร็วและหนักแน่น พื้นหินสั่นสะเทือนตามแรงก้าว ฝุ่นละอองปลิวฟุ้ง เสียงกรีดของกระจกบางชิ้นดังแหลม เหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลาย มีราพยายามถอยหลัง แต่คีรินดึงเธอเข้ามาใกล้ แรงดึงนั้นมั่นคง และเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างเขา ความมั่นใจบางอย่างเกิดขึ้นในใจ แม้หัวใจจะเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว เสียงทุ้มต่ำกระซิบผ่านความมืด ไม่ควรมีเธออยู่ที่นี่ ไม่ควรมีเขาอยู่ข้างเธอ คำพูดนั้นเหมือนคมมีด เฉือนหัวใจของทุกคนในห้อง และทำให้มีราเกรงตัวจนแทบขยับไม่ได้ คีรินสูดลมหายใจลึก พลังบางอย่างเกิดขึ้นรอบตัวเขา เหมือนสนามพลังบางอย่างปกป้องมีรา เขาก้าวออกมา แรงก้าวแต่ละครั้งทำให้พื้นหินสั่น และแรงกดจากร่างเขาเหมือนสามารถต้านความมืดตรงหน้าได้ มีรารับรู้ถึงความอบอุ่น และความมั่นคง แม้เงาดำจะใหญ่โตและน่ากลัว เธอก็รู้สึกปลอดภัย เพราะมือเขายังจับมือเธอแน่น ดวงตาเขาบอกทุกอย่าง ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เงาดำหยุด แล้วเริ่มหมุนตัว ลมพัดแรงจนผมของมีราปลิวฟุ้ง ฝุ่นละอองปลิวเต็มอากาศ เหมือนความมืดกำลังกลืนทุกสิ่งรอบตัว คีรินขยับตัวอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยไฟ และในแววตาของเขา มีความโกรธความมุ่งมั่น และความรักที่เต็มเปี่ยม เขาไม่ยอมให้ใครแตะต้องเธอ ไม่ยอมให้ความมืดกลืนทุกอย่าง มีรารับรู้ถึงแรงดึงจากทั้งสองฝ่าย โลกเหมือนจะสั่นสะเทือน หัวใจเธอเต้นแรง และทุกครั้งที่เงาดำก้าวเข้ามา เธอรู้สึกถึงแรงดึงราวกับถูกดึงเข้าไปในความมืด คีรินโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธอ ไม่ต้องกลัวอยู่กับฉันแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เสียงเขาแน่น มั่นคง และเหมือนประกาศสงครามกับความมืดที่อยู่ตรงหน้า ทันใดนั้น เงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว แรงกระแทกทำให้พื้นหินสั่นสะเทือน ฝุ่นละอองฟุ้งกระจาย และเสียงคำรามต่ำของมันดังก้อง มีรารู้สึกถึงแรงผลัก เหมือนถูกคลื่นพลังซัดเข้าร่าง คีรินยืดตัวขึ้น รับแรงนั้นด้วยร่างสูง และแรงดันจากเขากับแรงดึงของเงาดำชนกัน เกิดสนามพลังสั่นสะเทือนรอบตัวทำให้มีรารู้สึกเหมือนถูกยกขึ้นจากพื้น แต่เขายังคงจับมือเธอแน่น และสายตาเขาบอกทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ ความตึงเครียดพุ่งสูง เงาดำและคีรินต่อสู้กันด้วยพลังที่ไม่สามารถมองเห็น แต่มีรารับรู้ทุกแรงกระแทก ทุกแรงดึง และทุกความหวาดกลัวที่เข้ามา เธอรู้ว่า ตั้งแต่คืนนี้ ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกของเธอและคีริน รวมถึงความรัก จะถูกทดสอบจนสุดขีด และในวินาทีนั้น มีรารับรู้ชัดเจน ว่าความกลัวความรัก และความมุ่งมั่น ทั้งหมดผสมกันจนเกิดพลังบางอย่าง ที่สามารถต่อกรกับความมืดตรงหน้า และเธอพร้อมแล้ว ที่จะยืนหยัดเคียงข้างคีริน เผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา ถ้าต้องการฉันสามารถต่อให้ยาวขึ้นไปจนถึงจุดระเบิดของเรื่องเต็มๆแบบตึงเครียดสุดๆ จนช็อกสุดท้ายได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม แสงไฟกลับมาสว่างเต็มล็อบบี้ แต่ความมืดและเงาดำที่เคยคุกคามก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงฝันร้ายที่พัดผ่านไป คีรินยังคงยืนตรง มือจับมือมีราแน่น สายตาของเขาอ่อนลง เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่แท้จริง เขาโน้มตัวลงมาข้างหน้า และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า มีราหัวใจเต้นช้าลง เธอสูดลมหายใจลึก ความกลัวเริ่มจางหาย และเธอรู้สึกถึงความปลอดภัย ความมั่นคง และความรักที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ทุกอย่างจบแล้ว คีรินพูดเสียงต่ำ แต่หนักแน่น เหมือนคำพูดนั้นกลายเป็นสัญญาตลอดไป มีรามองรอบตัว ล็อบบี้ที่เคยเต็มไปด้วยฝุ่นและความมืด ตอนนี้กลับมาสงบ แสงไฟสะท้อนบนพื้นหินอ่อน ทุกสิ่งเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอยิ้มออกมาอย่างเบาๆ และในใจของเธอ เธอรู้ว่า ตั้งแต่วันนี้ โลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอก็ไม่กลัวแล้ว เพราะคีรินอยู่ข้างเธอ และความรักที่พวกเขามีต่อกัน แข็งแกร่งกว่าความมืดใดๆ คีรินดึงเธอเข้ามาใกล้ กอดอย่างมั่นคง มีราแนบหน้ากับหน้าอกเขา หัวใจของทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ความกลัวความเจ็บปวดและความไม่แน่นอนทั้งหมด คลี่คลายหายไป เหลือเพียงความอบอุ่น และความหวังที่สดใส และในที่สุด มีราและคีรินก้าวออกจากความมืด เดินเข้าสู่แสงสว่าง พร้อมกับชีวิตใหม่ พร้อมกับความรักที่เกิดขึ้นจากความท้าทาย และความมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป พวกเขาจะเผชิญมันด้วยกัน ไม่มีใครพรากสิ่งนี้ไปได้อีก